สวัสดีครับ และคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 2 ต่อจาก EP ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ปอมสอนเพื่อนๆ สมัครเข้ามาใช้แอปพลิเคชัน Dolfin เนาะแล้วคลิปนี้ EP นี้ปอมจะสอนเพื่อนๆ กู้เงินในสินเชื่อของ Dolfin นะฮะก็คลิกเข้าไปในแอปพลิเคชัน Dolfin ได้เลยนะฮะใส่รหัส เข้าไป สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครแต่มาดูคลิปนี้ก่อนปอมขอแนะนำว่าให้คุณกลับไปดู EP ก่อนหน้านี้นะฮะคือ EP ที่ 1 จะได้ไม่งงนะครับ เข้ามาแล้วก็จะเป็นคลิปที่แล้วเนี่ยปอมจะบอกก่อนว่าเราจบกันไว้ที่หน้าตรงนี้เนาะมาแล้วเดี๋ยวเราจะกู้เงินเราจะต้องเข้าไปกดปุ่มตรงไหน ไปดูกัน ให้คุณมองไปที่มุมซ้ายบนของหน้าจอนะฮะมันจะมีจุดเยอะๆ9จุดเนี่ยจิ้มเข้าไปเลย แล้วคุณเลือกมาดูอย่างนี้ บริการทางการเงิน Dolphin Money นะฮะคลิกเข้าไปเลย นะฮะในส่วนตรงนี้ Dolphin Money ของ KBank นะครับเขาจะให้เรากู้สมัครง่ายได้ทุกที่ได้ทุกเวลาดีไหม อนุมัติไวเร็วสุด5นาทีก็คือ5นาทีรู้ผลแล้วครับแล้วก็ข้อดีของคุณก็คือถ้าคุณได้อนุมัติไปแล้วแล้วคุณไม่ใช้เงินไม่เสียดอกเบี้ย ไม่มีค่าธรรมเนียมดีเนาะตรงนี้ดีโอเค กดถัดไปตรงนี้เขาก็จะให้เราอ่านรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ เราก็กดติ๊กถูกตรงนี้ไปเลยแล้วเราก็กดสมัครเลย รอ Dolphin Money อีกนิดนะครับขณะนี้เปิดให้เฉพาะลูกค้าที่ผ่านการพิจารณาเท่านั้น โดยคุณสามารถสมัครใช้บริการได้ในเดือนมกราคม 2564 ก็เป็นอันว่า ตอนนี้ เต็มนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูใน EP ที่ 3 กันเนาะว่ามกราปีหน้า จะเป็นยังไง แล้วเราไปพบกันใน EP ที่ 3 สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับเสียใจด้วยที่ไม่ได้ไปต่อโอเคยังไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ EP ที่ 3 กันAPom on New สวัสดีครับ